Hi Book Lover ทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวหนังสือที่ชื่อว่าชายไร้สีกับปีแสวงบุญค่ะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเกริ่นก่อนนะคะทุกคนเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้เนาะเอออย่างแรกเลยก็คือเราอะเคยเขียนรีวิวไว้แล้วในเอ่อ Instagram ของเราเนาะแต่ว่าเราอะลืมหนังสือแล้วก็ สมุดโน้ตที่ว่าปกติเวลาที่เราอ่านหนังสือเสร็จเราก็จะโน้ตใส่สมุดเล่มนั้นเนาะ กับกับหนังสืออะไว้ที่หอเออแล้วตอนนี้คือเราอะกลับมาบ้านแล้วคือตอนนั้นเก็บของแบบรีบมากก็เลยแบบลืมอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็แบบแอบกังวลนิดนึงว่าเอ้ยเราเราแบบกลัวว่าเราจะรีวิวตกหล่นอะไรบางอย่างเพราะว่าเราอ่านจบมาเดือน จะสองเดือนแล้วอะทุกคนเออเนาะ ก็เลยกลัวว่าเอ๊ะมันจะตกหล่นอะไรไปหรือเปล่านั่นเองเนาะ เออจนกระทั่งว่าเราเนี่ยได้ไปคุยกับพี่คนนึงที่รู้จักเกี่ยวกับว่าเราได้อ่านหนังสือไปแล้วคราวนี้ เออเราคิดว่าเราจะมารีวิวหนังสือ แล้วเราก็บอกพี่แกไปว่าเออเรากลัวว่ามันจะมีการตกหล่นอะไรบางอย่างซึ่งพี่แกบอกว่าเออรีวิวหนังสืออ่ะเราไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบเอาทุกอย่างในหนังสือมาก็ได้เออเราแบบบางทีเราก็รีวิวไปด้วยแบบอารมณ์ความรู้สึกของเราเลยนั่นเองก็ในคลิปนี้เนี่ยก็เหมือนจะเป็นการแบบว่ามานั่งพูดคุยกันมากกว่านะคะทุกคนเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ค่ะสำหรับหนังสือชายไร้สีกับปีแสวงบุญเนี่ยก็เป็นเล่มแรกนะคะที่เราได้อ่านงานเขียนของคุณฮารุกิมุราคามิเนาะก็คือเราเนี่ยก่อนที่จะอ่านเนาะเราก็ได้ไปอ่านรีวิวมาแหละมีคนก็หลายๆคนก็บอกว่างานของคุณมุราคามิเนี่ยก็เป็นงานที่อ่านยากเหมือนกัน แล้วเราเนี่ยก็เป็นคนที่เวลาอ่านอะไรยากๆเช่นพวกวรรณกรรมคลาสสิกเราก็อ่านมาเยอะอยู่เหมือนกันเนาะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออบางอันเราก็ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดบางอันก็ตีความหมายไปคนละเรื่องกับที่นักเขียนเขาจะสื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออซึ่ง พี่คนที่เราเคยไปปรึกษานั่นแหละคือพี่แกก็บอกเราว่าการอ่านหนังสือเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นที่จะต้องได้ทุกอย่างจากหนังสืออะไรเงี้ยเออนี่มันก็เลยเป็นเหมือนเหมือนข้อเตือนใจให้เราว่าเออบางทีเราก็อ่านเพื่อที่จะต้องการอะไรเล็กๆน้อยๆจากหนังสือแหละมันก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกแบบ enjoy reading มากขึ้นจากจากเมื่อก่อนเยอะเลยนะคะทุกคนอืมนั่นแหละเนาะเออแล้วก็พูดถึงการเลือกหนังสือเล่มนี้มาอ่านก่อนคือตอนแรกอะเราก็คิดว่าเอ้ยถ้าอ่านยากเราควรที่จะเลือกเอาเล่มที่มันแบบเด็ดๆไปเลยอะไรเงี้ยเลือกมาอันที่เด็ดๆก็คือเลือกอันที่อ่านง่ายนะคะทุกคนซึ่งเราอะไปเห็นว่าเขาแนะนำมาสองเล่มเนาะก็คือการปรากฏตัวของหญิงสาว อะไรสักอย่างกับเรื่องชายไร้สีกับปีแสวงบุญเนี่ยแหละเออซึ่งการปรากฏตัวของหญิงสาวอะเราไปอ่านแบบเรื่องย่อแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วพอมาอ่านชายไร้สีกับปีแสวงบุญรู้สึกว่าชอบมากเพราะว่ามันเป็นแบบความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเออเราเราน่าจะอินกับอันนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยเออตัดสินใจเลือกเล่มนี้แหละมาอ่านเป็นเล่มแรกนั่นเองนะคะทุกคน ลืมบอก trigger warning นะคะ อันนี้ถ่ายตอนจบคลิปเนาะ แต่ว่าจะเอาไปแปะตอนต้นคลิป ก็คือในเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการคิดฆ่าตัวตายเนาะ ก็เปิดมาตอนแรกๆของเล่มเลยเนาะ ก็คือถึงมันจะไม่ได้เยอะแต่เราคิดว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยเซนซิทีฟกับเรื่องนี้เนาะ แล้วก็คิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเอาไว้ก่อนก็ดีกว่าเนาะ เพื่อสุขภาพจิตที่ดีของเรานั่นเองนะคะทุกคน ก็เท่านี้แหละค่ะ ก็เดี๋ยวไปเราเราไปเริ่มที่เนื้อหากันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเนื้อเรื่องกันก่อนเลยเนาะ อืม ก็คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของผู้ชายคนนึงวัยสามสิบกว่านี่แหละ ซึ่งเขาก็มีแฟนสาวคนนึง แล้วเขาก็ใช้ชีวิตแบบคู่รักกันไปนี่แหละ จนกระทั่งมีวันหนึ่งที่ผู้หญิงคนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับตัวเอกของเราแล้ว ตัวเอกของเราเนี่ยชื่อว่าซึคุรุทาสกินะคะ เออ ซึ่งแฟนสาวเนี่ยก็บอกว่าเขารู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวเอกเนี่ยมีกำแพงกั้นบางอย่างระหว่างตัวแฟนสาวเองแล้วก็ตัวซึคุรุเองนั่นแหละนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าเขาต้องหาว่ามันทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ซึคุรุเนี่ยเขายอมเปิดใจที่จะเล่าเรื่องในอดีตของเขาให้ฟังเนาะ ซึ่งมันเป็นอดีตที่เจ็บปวดมากๆของเขาที่เขาแบบไม่อยากที่จะจดจำไม่อยากที่จะนึกถึง ไม่อยากที่จะเล่าให้ใครฟัง แต่เราเชื่อว่าซึคุรุเนี่ยน่าจะแบบไว้ใจแฟนสาวประมาณนึงแล้วแหละ เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะเล่าให้ฟังนั่นเองนะคะ เรื่องราวของซึคุรุเนี่ยก็ย้อนกลับไปในตอนที่เขาอยู่ม.ปลาย ซึคุรุเนี่ยก็มีเพื่อนห้าคนนะคะในกลุ่ม ซึ่งเพื่อนในกลุ่มของเขาเนี่ยก็จะมีแบบว่าความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือในกลุ่มห้าคนเนี่ยแต่ละคนก็จะมีชื่อที่แบบ เป็นเป็นคำของสีอะซึ่งในกลุ่มเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเพื่อนที่มีชื่อสีน้ำเงิน สีแดง สีดำ สีขาว แล้วก็ตัวซึคุรุเอง ซึ่งตัวเขาเนี่ยไม่มีสีแบบในชื่ออะมันไม่มีคำที่เป็นสี เออ ซึ่งก็เป็นชื่อเรื่องของชายไร้สีนั่นเอง และนี่ก็เป็นจุดแรกที่ซึคุรุเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองแตกต่างจากเพื่อน กลุ่มทั้งสี่คนเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป น้ำเงินเนี่ยเขาก็จะมีความโดดเด่นทางด้านกีฬาแล้วก็ความสัมพันธ์กับคนอื่น ก็คือสร้างสัมพันธ์กับคนอื่นได้ดีมากๆ แดงเนี่ยก็จะดูเป็นคนที่เฉลียวฉลาด ฉลาดกว่าเพื่อนในกลุ่มนั่นแหละนะ ก็คือจุดเด่นของแดง แล้วก็ ดำเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบตลกโปกฮา เออ ก็เป็นแบบสีสันของเพื่อนในกลุ่ม แล้วก็ขาวเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่สวยมาก แล้วก็เป็นคนเก็บตัวเนาะ แต่ว่าซึคุรุเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้เห็นเอกลักษณ์อะไรในตัวเองเลย เขาไม่รู้ว่าตัวเองมีจุดเด่นอะไร ซึ่งมันก็เป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกแบบ เออ รู้สึก รู้สึกไม่ชอบตัวเองอะ จุดนี้นะคะ อืม นั่นแหละ แต่ว่าเพื่อนทั้งห้าคนเนี่ยก็ทุกคนก็รักใคร่กลมเกลียว แล้วก็รู้สึกว่าในกลุ่มเนี่ยมันต้องมีแบบมีกันและกัน รู้สึกแบบเพื่อนคือส่วนหนึ่งของชีวิต ทำให้พวกเขาเนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา จนแบบเออคนภายนอกก็รับรู้แล้วว่า คือในกลุ่มเนี่ยมันต้องแบบมีห้าคนถึงจะเรียกว่า complete นะ เออเขาก็เลยแบบเหมือนอยู่ด้วยกันตลอดเวลา จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเลือกมหาวิทยาลัย คือซึคุรุเนี่ยเขามี passion อย่างหนึ่งก็คือเขาเนี่ยชอบสถานีรถไฟมาก เขาก็เลยตัดสินใจว่า เขาเนี่ยอยากจะเรียนวิศวกรรม เพื่อที่จะไปสร้างสถานีรถไฟสร้างรางรางรถไฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะไปเรียนที่โตเกียว ซึ่งตอนนี้พวกเขาทั้งห้าคนเนี่ยอยู่อาศัยอยู่ที่นางโงย่าเนาะ แต่ว่าเพื่อนทั้งสี่คนก็รู้สึกว่า ไม่กล้าที่จะไปแบบไม่กล้าที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ก็เลยคิดว่าน่าจะเรียนอยู่ที่นางโงย่านี่แหละเนาะ แต่ว่าซึคุรุเองเนี่ยก็รู้สึกว่ายังไงตัวเองก็ต้องไปเรียนที่โตเกียวให้ได้ เพราะว่าที่โตเกียวเนี่ยก็จะมีอาจารย์คนนึงที่เขารู้สึกว่าเป็นเป็นอาจารย์ที่เก่งมากในด้านวิศวกรรมเกี่ยวกับการรถไฟนี้เนาะ เขาก็เลยอ่ะตัดสินใจไปเรียน สุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยได้แยกกับเพื่อนในช่วงมหาวิทยาลัย อืม แล้วคราวนี้เนี่ยพอตอนที่ไปเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย เขาก็ไปมาหาสู่เพื่อนตลอดช่วงปิดเทอมช่วงเทศกาลวันหยุดอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าเขากลับมาหาเพื่อนที่นางโงย่าแล้วก็พวกเขาทั้งห้าคนก็แบบยังไป hang out กันตามปกติ เออ ก็คือไปมาหาสู่กันตามปกติเลยเหมือนเหมือนตอนช่วงมปลาย แต่คราวนี้เนี่ยมันก็มีจุด มาถึงจุดจุดหนึ่งก็คือช่วงน่าจะเป็นช่วง มหาลัยปีสองมั้งเราก็จำเวลาแน่นอนไม่ได้ก็ประมาณนี้ช่วงมหาลัยปีสองเนี่ยอยู่ๆในวันที่เขากลับมาหาเพื่อนที่นางโงย่าเนาะ วันที่เขามาเนี่ยเขาก็รู้สึกถึงความแตกต่างออกไปเนื่องจากว่าเพื่อนเนี่ย ไม่ไม่ไม่ยอมติดต่อหาเขาเขาจะโทรหาใครก็ไม่มีใครติดต่อไม่มีใครรับสายเลยซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออเกิดอะไรขึ้นกับใครสักคนหรือเปล่า เออเขาก็คือแบบโทรตามเพื่อนอยู่นั่นแหละจนสุดท้ายเนี่ย น้ำเงินก็ได้ติดต่อมาหาเขาแล้วก็บอกเขาว่าเออเนี่ยเราไม่อยากให้เองแบบว่ามาติดต่อกับเราแล้วนะเราไม่อยากให้แบบเองอะมาติดต่อกับพวกเรา อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งซูคุรุเมื่อได้ยินดังนั้น เขาก็เขาก็รู้สึกว่าอืมหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนเหมือนยอมรับไปเลยเขาก็ไม่ได้ถามเหตุผลว่าทำไมเพราะอะไรถึงถึงพูดออกมาแบบนี้อะไรเงี้ยเหมือนเขาก็ปล่อยให้เรื่องนี้แบบ ปล่อยไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าในใจลึกๆของซูคุรุเนี่ยเขารู้สึกเจ็บปวดมากๆรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนอะคือคือชีวิตของเขาเลยนะแล้วถ้าหากว่าเขาไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนไม่มีเพื่อนแล้วชีวิตเขาจะดำเนินต่อไปยังไงเนาะแล้วเมื่อเกิดบาดแผลนี้ขึ้นมาก็เลยทำให้เขาใช้ชีวิตเหมือนคนที่ไม่อยากจะใช้ชีวิตแล้วอะเขารู้สึกเหมือนแบบอยากจะตายวันๆคือไม่อยากจะทำอะไรเลยไม่มี passion ในการทำอะไรเลย เออเขาก็เฝ้าคิดแต่ว่าทำไมทำไมทำไม เออทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นกับตัวเอง วันวันหนึ่งเขาก็แบบตอนเช้าก็คือลากสังขารตัวเองไปเรียน ตอนเย็นก็กลับมานอนเฉยๆไม่ทำอะไรเลย จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าไม่ได้ละ เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแบบดูไม่ได้ละ ยังไงก็ไม่ได้ เขาจะอยู่ในสภาพนี้ต่อไปไม่ได้ เขาก็เลยลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือไม่ก็จะแบบเหมือนพยายามที่จะทำให้ตัวเองกลับมาเป็นเหมือนเดิม เขาก็เลยตัดสินใจไปออกกำลังกายเนาะ แล้วก็มีกีฬาชนิดหนึ่งที่เขาเลือกที่จะเล่นก็คือไปว่ายน้ำ เออ เมื่อเขาไปว่ายน้ำเนี่ยก็เลยทำให้เขาได้ไปเจอกับ เอ่อ เพื่อนที่เป็นรุ่นน้องคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าไฮดะ เออ ซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยก็มีสีอีกแล้วนะคะ ก็คือชื่อไฮดะน่าจะเป็นสีเทามั้งนะคะ ถ้าจำไม่ผิด เออ ซึ่ง พอเขาได้พูดคุยกับไฮดะแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าเออสองคนนี้เขาแบบคลิกกันเนาะรู้สึกเข้าอกเข้าใจกันอะไรเงี้ยคุยแล้วแบบถูกคอ เออหลังจากนั้นเนี่ยซูคุรุกับไฮดะเนี่ยก็คือไปมาหาสู่กันตลอดเนาะอืมแล้วก็ พอถึงจุดหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเริ่มที่จะสนิทกันแล้วไฮดะก็มีเรื่องเล่าต่างๆนานามาเล่าให้ซูคุรุฟังซึ่งซูคุรุฟังแล้วก็เกิดความอินมากแต่ว่าพอมาถึงวันหนึ่งไฮดะก็จากไป เออซึ่งเราก็ไม่รู้ถึงเหตุผลเลยเนาะว่าทำไมไฮดะถึงถึงจากไปเลย แต่ว่าตัวซูคุรุเองเนี่ยเขาก็รู้สึกแล้วว่าเออ เขาเหมือนคิดแล้วว่ามันต้องมีอ่ะต้องมีอย่างนี้สักวันเขาคิดว่า มันต้องเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นแน่แน่ๆกับชีวิตเขาคือแบบเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะ อยู่กับใครไปได้ตลอดเขาคิดว่าวันหนึ่งเพื่อนก็จะต้องจากไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมซึ่ง มันก็ทำให้เรื่องนี้เนี่ย ตัวซูคุรุเองเนี่ยก็ไม่ได้เปิดใจกับไฮดะไปซะทุกเรื่องหลังจากที่ไฮดะ จากไปซูคุรุก็เหมือนกับว่าใช้ชีวิตแบบเออกลับมาตามเดิมแต่ว่าก็ยังรู้สึกอยากใช้ชีวิตอยู่เนาะแต่สิ่งที่เป็นจุดใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาก็คือปมประเด็นที่เพื่อนเพื่อนเลิกคบเขาเนี่ยแหละมันก็ยังคงอยู่และคงอยู่มาจนกระทั่งเขาอายุสามสิบกว่า และเขาก็ได้มาเจอกับแฟนสาวที่ชื่อสาระนี่แหละเนาะอืมแฟนสาวเขาก็เลยคิดว่าอยากจะช่วยให้เขาเนี่ยได้รักษาบาดแผลนั้น ให้มันให้มันหายไปสักทีเออแฟนสาวเขาก็เลยตัดสินใจถามเรื่องราวนี้แหละแล้วก็นี่ก็คือเรื่องราวที่เขาเล่าให้แฟนสาวฟังหลังจากหลังจากที่สาระเนี่ยได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเนาะเขาก็ได้ไปพยายามที่จะตามหาว่าเพื่อนแต่ละคนของซึคุรุเนี่ยตอนนี้ทำอะไรอยู่เนาะแล้วก็เหมือนพยายามหาแบบคอนแทคเพื่อที่จะให้ซึคุรุเนี่ยติดต่อไปหาเพื่อนเออแล้วหลังจากที่สาระหาข้อมูลมาได้แล้วซึคุรุก็เลยตัดสินใจว่า เออมันถึงเวลาแล้วแหละที่เขาจะต้องไปเผชิญปัญหาที่เขา คิดว่าในชีวิตนี้เขาอาจจะไม่ได้ไปเผชิญอีกแต่ว่าในในที่สุดอะเออเขาก็ตัดสินใจที่จะไป ไปรับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนาะเมื่อเขาไปหาเพื่อนแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเขาก็เลยอ่ะได้รู้แล้วว่าสาเหตุที่เขาต้องออกจากกลุ่มเนี่ยมันคืออะไรซึ่งมันก็เป็นสาเหตุที่ ไม่รู้ว่าเขายอมรับได้หรือยอมรับไม่ได้เนาะในความรู้สึกของเขาตอนนั้นมันคงจะแบบมึนงงสับสนแล้วก็ยังเกิดคำถามว่าทำไมแหละแต่สุดท้ายเนี่ยก็เหมือนเขาก็ได้รู้แล้วแหละว่าเออทำไมเพื่อนถึงไล่เขาออกจากกลุ่มนั่นเอง นะคะอืมแล้ว หลังจากที่เขาได้รู้เรื่องนั้นเนี่ยชีวิตเขาก็เหมือนเดิมอ่ะทุกคนเออมันก็แบบ เขาก็ใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมคือซูคุรุเนี่ยเป็นคนที่ร่ำรวยร่ำรวยแบบรวยมากเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีชีวิตที่ฟุ่มเฟือยเนาะวันๆก็แบบเออเช้ามาก็ไปทำงานกลับบ้านมาก็ ก็ก็ไม่ได้มีอะไรทำเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม นี่แหละนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของในเล่มนี้นั่นเองนะคะ ก็พูดถึงตอนจบเนาะเป็นตอนจบที่อื่นๆเป็นตอนจบที่แบบเออไม่รู้ว่าจะยังไงต่อดีเนาะก็ ก็เราก็ไม่ได้พยายามไปคิดต่อว่ามันจะยังไงเนาะก็ปล่อยให้มันจบไปตามนั้นนั่นแหละแล้วว่าพูดถึงสาเหตุที่เพื่อนเขาแบบตัดเขาออกจากกลุ่มก่อนเนาะก็คือ หลังจากที่เราได้อ่านแล้วอะเรารู้สึกว่าคือเพื่อนเขาอะ คิดว่าตัวซึคุรุเนี่ยคือตอนแรกอะซึคุรุเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มีความหมายไร้ความหมายไม่มีค่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าพอเขาไปหาน้ำเงินเนี่ยน้ำเงินบอกว่าที่จริงเนี่ย ตัวซึคุรุเองเป็นเพื่อนที่มีความหมายมากๆมีความหมายมากๆต่อกลุ่มถ้าขาดซึคุรุไปกลุ่มก็ไม่ใช่กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออซึ่งเขาบอกว่าตัวซึคุรุเองอาจจะไม่ได้มีจุดเด่นอะไรที่แบบชัดเจนเหมือนเพื่อนคนอื่นๆก็ก็จริงแต่ว่า เขาก็มีความสำคัญและจำเป็นบางอย่างของในในกลุ่มนั่นเองแล้วก็เชื่อว่าซึคุรุเนี่ยเป็นคนที่ใจดีมีเหตุผลต่างๆอืม และความใจดีมีเหตุผลนี่แหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เพื่อนเนี่ยเลือกตัดซึคุรุเนี่ยออกจากกลุ่ม เนาะซึ่งเพื่อนเนี่ย คิดว่าตัวซึคุรุเนี่ยน่าจะรับได้กับกับเหตุผลที่มันเกิดขึ้นน่าจะปรับตัวได้ดี กว่าคนอื่นๆซึ่งเพื่อนคิดว่าถ้าหากว่า ตัดเลือกตัดคนอื่นออกเพราะว่าเหตุผลเดียวกับซึคุรุเนี่ย ก็คือเอาจริงๆว่าซึคุรุเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไรเนาะแต่ว่าเหมือนเพื่อนเอาความผิดนั้นอะมาให้ซึคุรุเป็นคนรับแทนเพราะเพื่อนเชื่อว่า ถ้าเอาถ้าเอาปัญหาเนี้ยไปให้คนอื่นคนอื่นน่าจะแบบ น่าจะรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเชื่อว่าซึคุรุน่าจะเป็นคนเดียวที่รับได้ แต่นี่ก็คือแค่มุมมองของเพื่อนเท่านั้นถึงแม้ว่าพวกเขาห้าคนจะเป็นเพื่อนกันเนาะแต่ ความเป็นเพื่อนนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนรู้ถึง เดี๋ยวเราไปเปิดไฟก่อนนะทุกคนเริ่มมืดแล้วเริ่มรู้สึกเหลือแต่หัวเหลือแต่คอมันน่ากลัวไปเปิดไฟแล้วก็รู้สึกดีขึ้นหน่อยนะคะทุกคนเมื่อกี้คือเหลือแต่หัวอ่ะเออ ก็ ถึงไหนแล้ว ก็คือเอาเป็นว่าแบบเออถึงแม้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันแล้วรู้สึกว่าเพื่อนเนี่ยคือทั้งชีวิต แต่เราก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ถึงทุกมิติในชีวิตของเพื่อนว่าว่าเพื่อนเขาแบบรู้สึกยังไง ว่าเพื่อนเขาจะจัดการได้จริงไหมอะไรเงี้ย เราก็ไม่ควรที่จะแบบเออไปโยนปัญหาให้เพื่อนอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนของซึคุรุเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะโยนปัญหานั้นมาให้ซึคุรุ แล้วก็กลายเป็นบาดแผลที่โคตรโคตรใหญ่อะในแบบที่มันมันมันติดอยู่กับตัวซึคุรุไป จนกระทั่งทุกวันนี้มันก็คงยังจะติดอยู่มั้งทุกคนถึงแม้ว่าจะรู้ถึงสาเหตุแล้ว แต่ว่า มันก็เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ยากนะ เออ ถ้าถ้าเราเป็นตัวซึคุรุเองเราก็คิดว่ามัน ยอมรับได้ยาก แล้วก็บาดแผลนี้มันก็คงจะยังคงอยู่ตลอดไปอ่ะ เออ นั่นแหละนะคะ อืม ซึ่ง เออ เนื้อเรื่องมันก็ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครจะอ่านมันก็ประมาณนี้ ซึ่งเรารู้สึกว่าจังหวะโทนเรื่องอ่ะ มันไปเรื่อยมากเลยนะ มันรู้สึกแบบว่าไม่ได้ช้า ไม่ได้เร็วจนเกินไปเนาะ รู้สึกว่า เออ น่าติดตามอ่าน ซึ่งเราแบบ เออ แปลกใจมากว่าอ่านจบเร็วมากนะคะทุกคน เออ อ่านจบแล้วก็ได้คิดอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยอ่ะ ทุกคน รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตีความก็ยากแต่อ่านง่ายนะ เออ เข้าใจไหม อ่านง่ายแต่ตีความยาก นั่นแหละก็ประมาณนี้นะคะ เออ ซึ่งเราคิดว่ามันก็เหมาะกับการเป็นเล่มแรกอยู่นะ หรือเปล่า ถ้าใครเป็นแฟนของมุราคามินะคะ ก็สามารถมาแนะนำหนังสือได้เนาะว่าเล่มไหนควรจะเป็นเล่มต่อไปดี หรือเราควรจะไปต่อหรือเปล่า <laughs> กับมุราคามินะคะทุกคน เออ ก็ เออ การรีวิวครั้งนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นการรีวิวที่ ที่ใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยก็จำได้แค่บางอย่างเนาะ แล้วก็แบบไม่รู้ว่ามันครบถ้วนสมบูรณ์ไหม อันนี้ก็เป็นการรีวิวที่ใช้แบบ feeling ล้วนๆเลยนะคะทุกคน ก็ชอบไม่ชอบยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย